สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูเกาะโจรสลัดต้องสาปหรือว่า Cursed Pirate Island นะฮะที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะครับดันเกาะโจรสลัดต้องสาปแห่งใหม่นี้พูดง่ายๆก็คือทางเกมได้เอาดัน 2 อย่างมายำรวมกันไว้ที่เดียวนะฮะก็คือดันเกาะโจรสลัดพาดิกที่เป็นแหล่งฟาร์มเงินที่ดีที่สุดนะฮะแล้วก็เอาดันเรือผีสิงที่ได้ความรู้จากบอสเคซี่จอนนำมารวมไว้ที่เดียวกันนะฮะซึ่งส่วนตัวมองว่าค่อนข้างสะดวกขึ้นเยอะเลยนะฮะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลงทีละดันนะครับ ดันเกาะโจรสลัดต้องสาปจะใช้ตั๋วสำหรับเข้าสีฟ้าแบบในรูปนี้นะฮะซึ่งหาได้จากภารกิจประจำสัปดาห์นั่นก็คือกำจัด monster ฮาดูมครบ 50,000 ตัวนะฮะแล้วก็กำจัด monster ทะเลทรายครบ 1,000 ตัวก็จะได้ตั๋วสำหรับเข้าดันแห่งใหม่นี้ 10 ใบต่อสัปดาห์นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังวิ่ง quest หลักไม่จบที่เมืองบาเลนเซียใต้นะฮะ quest รายสัปดาห์ที่ต้องกำจัด monster ฮาดูม 50,000 ตัวก็จะไม่ขึ้นมาให้เพื่อนๆทำกันนะครับ วิธีเข้าดันแห่งใหม่นี้จะอยู่ที่เมนูด้านซ้ายมือนะฮะและเมื่อกดเข้ามาก็ให้เลือกไปที่ดันเกาะโจรสลัดทางด้านขวาสุดเลยนะฮะในหน้าต่างนี้ก็จะบอกไอเทมที่จะได้รับนะฮะจำนวนตั๋วที่เรามีความรู้บอสของเรานะฮะถ้าตามในรูปก็จะเห็นว่าตรงตั๋วสีฟ้าๆจะเป็นเลข4/9นะฮะก็หมายความว่าจำนวนตั๋วของเรามีอยู่4ใบนะฮะและสามารถลงแบบคูณรอบได้สูงสุด9ครั้งนะฮะก็คือสามารถใช้ตั๋ว9ใบในการลงครั้งเดียวได้นั่นเองนะครับจำนวนคูณรอบก็ขึ้นอยู่กับเลเวลความรู้ของบอสเคซี่จอนนะฮะซึ่งยิ่งมีเลเวลความรู้เยอะก็ยิ่งได้คูณรอบเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเข้าดันมาแล้วเราก็สามารถกดตีมอน auto ได้เลยนะฮะบรรยากาศภายในเกาะก็จะเป็นเกาะเปิดโล่งๆนะฮะโดยที่ให้เราตี monster ไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อมาถึงจุดสุดท้ายนะฮะก็คือเราต้องกำจัดบอสเคซี่จอนนะฮะซึ่งพลังโจมตีของ monster ในดันและบอสจะขึ้นอยู่กับพลังของตัวละครที่ลงนะฮะซึ่งบอสจะค่อนข้างตีแรงพอสมควรนะฮะแนะนำให้เพื่อนๆพกยาหรือว่าหลบ skill ดีๆก็จะสามารถเอาชนะบอสตัวนี้ได้ไม่ยากนะครับ และเมื่อกำจัดบอสสำเร็จนะฮะก็จะได้ไอเทม 3 ชนิดนั่นก็คือน้ำตาเทพธิดาไว้เติมลงในรูปปั้นซินเวีย 5,000 ชิ้นนะครับน้ำยาฮาดูม 40 ขวด แล้วก็กล้องแดงที่ไว้ขาย NPC 200 อันนะครับจากคลิปตัวอย่างเป็นเพียงการลงแค่ 1 รอบเท่านั้นนะฮะเราก็จะได้กล้องถึง 200 ชิ้นเลยทีเดียวนะครับราคากล้องแดงราคาชิ้นละ 25M นะครับเท่ากับว่าเราจะได้เงินในการลงดันต่อรอบจำนวน 5,000M นะฮะซึ่งถ้าทำ quest รายสัปดาห์จะได้บัตรเข้าทั้งหมด 10 ใบนะฮะก็คือเราจะสามารถฟาร์มเงินได้ถึง 50,000M ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะฮะซึ่งส่วนตัวมองว่าระบบ ดันเกาะโจรสลัดต้องสาปแห่งใหม่นี้ทำเงินได้ดีกว่าเกาะโจรสลัดพาดิกแบบเก่าค่อนข้างเยอะเลยนะฮะส่วนน้ำตาเทพธิดาที่ไว้เติมลงในรูปปั้นซินเวียก็ได้เยอะกว่า2ดันแบบเก่ารวมกันซะอีกนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปดันเกาะโจรสลัดต้องสาปแห่งใหม่นี้นะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะฟาร์มเงิน silver กันได้เยอะขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ